สวัสดีครับ วันนี้นะจะมา ทำให้ดูนะว่ารถที่มีปัญหานะครับ มีปัญหายังไงนะก็คือไฟเลี้ยวนะครับ เคยดูนะแล้ว ถ้ามีปัญหาแล้วเราจะแก้ยังไงนะ อันนี้นะครับผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะแล้วไฟมันจะกระพริบนะครับ อย่างไฟเลี้ยวซ้ายนะ อันนี้ปกตินะ แต่ว่าไฟเลี้ยวขวาครับ เนี่ยมันกระพริบอย่างเงี้ย สาเหตุเกิดจากอะไรแล้วเราจะซ่อมยังไง อันนี้ผมดูแล้วนะสาเหตุของรถผมคือไฟมันขาดหนึ่งดวงนะครับไฟข้างล่างนะไฟเลี้ยวข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนกันยังไงนะ เราจะเปลี่ยนหลอดไฟดวงนี้นะครับ แต่เราต้องถอดหน้ากากอันนี้ออกก่อนนะ กันน็อตหายนะเพื่อนๆจะต้องมีถาดหรือจานอะไรมาใส่นะ <laughs> นี่ผมหาถาดแม่เหล็กผมไม่เจอ เอาขันมาใส่ อ๋อมันมี มันมีน็อตข้างในอีกนะครับไอ้หน้ากากเนี่ยนะ เดี๋ยวหมุนออกก่อน มันต้องหมุนออกนะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย หมุนแล้วดึงออก คือรถจิ๊ปมันไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะมัน มันมีความซับซ้อนทางการประกอบครับ มากจน จนไม่รู้ว่าจะมีทำไมนะบางทีผมแต่ก่อนผมเล่นตอนได้มาใหม่ๆนะ เวลา ทำรถเองนะผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันต้องขนาดนี้ด้วย มันไม่ได้มีความจำเป็นต้องลึกซึ้งขนาดนั้นก็ได้ อย่างเช่นหน้ากากอันนี้ดู ดูความพยายามของมันนะ อ้าวเสือดำ มาได้ยังไงครับ แมวมาครับแมวมานี่ นี่เลยมานี่เลย แมวมาด้วยครับ แมวชื่อเสือดำครับ แมวมาดู นี่แล้วก็ถอดหน้ากากออกมาแบบนี้ แล้วไฟอันนี้ มันก็จะมีน็อตอีกนะ <laughs> ดูนะ ถอยเสือดำถอย ต้องหมุนอย่างนี้นะเพื่อนๆ ต้องหมุนนะมันถึงจะออกนะ มันจะมีล็อก เนี่ยร่องล็อกของมันกับตัวนี้ครับ เนี่ยผมคาดว่าไฟตัวนี้ราขาดเพราะมันไม่สว่าง เดี๋ยวจะไป ไปซื้อที่มันจะมีขายไหมเนี่ย มันหมุนไม่ออกครับ ต้องฉีดโซแนกนะ เฮ้ยไม่ออกครับ เดี๋ยวผมจะฉีดทิ้งไว้อีกสัก สิบนาทีนะ เพราะว่ารถมาอายุตั้งยี่สิบแปดปีไม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เฮ้ย โอเคพี่น้องกลับมาแล้วนะหลังจากประมาณสิบนาทีผ่านไปนะ เฮ้ยออกแล้วครับ ก็รถนี้มันอายุเกือบสามสิบปีเนาะยี่สิบเก้าปี เฮ้ยจำไม่ได้นะประมาณยี่สิบเก้าปีนะ เนี่ยมันติดเลยมันมีแต่สนิมอ่ะ นึบเลย เดี๋ยวผมจะเอาไอ้หลอดเนี่ยไป ที่ร้านนะครับขายอะไรนะถามเขาดูมันจะมีไหม น่าจะมีแหละมันก็ไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไรนะเนี่ยแต่เนี่ยมัน มันน่าจะขาดจริงแหละครับเพราะว่ามันเก่าจนมันมัวแล้วเนี่ย เนี่ยหมดสภาพแล้ว เฮ้ยเสียดำ แมวแมวมาช่วยครับแมวมาช่วยครับแมวมาช่วยเปลี่ยนหลอดไฟครับนี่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 เสียดำช่วยครับ พี่นุมีไฟเลี้ยวขายไหมครับ
เรียกอะไร
ไฟเลี้ยว แบบนี้ครับ ไฟเลี้ยวจี๊ปแบบนี้มีไหม
เดี๋ยวนี้ไฟ
ไฟเลี้ยวไอเลี้ยวข้างอ่ะเลี้ยวนอนอ่ะ
อันนี้ไฟไฟรีเลยนี่นะสองจุดสองจุด
ครับมีไหม
ไม่มีเลยรางมีแต่สีขาว
ต้อง ต้องไปซื้อที่ไหนครับแบบนี้
ร้านประเสริฐสีเหลืองอันนี้ต้องใช้สีเหลือง
ต้องใช้สีที่เป็นสีของมันเลยใช่ไหม
นั่นแหละแต่ถ้าสีที่มีแต่สีขาว
มีหลอดไฟแบบนี้ไหมครับ ไฟเลี้ยวสองขั้ว สีส้ม อืมสีก็ไม่เหมือนกันเนาะ กลับมาแล้วครับ ซื้อหลอดไฟนะแต่ว่า สีที่เหมือนของจี๊ปเลยมันไม่มีนะ คือผม ดูที่กล่องตอนที่เขาเปิดกล่องนะตอนที่เด็กที่ร้านเปิดกล่องผมดูแล้วเฮ้ยมันหลอดไฟจีนหรือเปล่าวะ เนี่ย ไชน่า สีส้มปรี๊ดเลย อันนี้ของอเมริกานะอเมริกาสีเหลืองนะ มันไม่เหมือนกันหรือว่าตอนแรกมันเป็นสีนี้แล้วมันเก่าแล้วมันเป็น สีนี้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าประเทศอื่นไม่มีคุณภาพนะแต่ว่า รถของอเมริกามันก็ต้องใช้หลอดไฟของอเมริกานะ แล้วมาหมุนขวานะเพื่อนๆนี่ ใส่เข้าไปแล้วหมุนขวานะเพราะว่าตอนที่เราเอาออกเราหมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกา โอ้ยจะบ้าตาย ของทุกอย่างที่มันเป็นรถจี๊ปนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมตั้งแต่ผมซ่อมมันเองอะ เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทุกเรื่องเลย อันนี้คือในกรณีไม่ใช่อู่จี๊ปที่เขาทำทั้งชีวิตแล้วเขาชำนาญนะ หมายถึงว่า คนที่เขาจะทำแค่ชีวิตละครั้งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะแป๊บหนึ่งใช้ได้ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวดูนะว่ามันกระพริบไหมด้านขวานะที่มีปัญหา น่าหายแล้ว หายแล้ว <laughs> โอเคซ้ายเอ้หายแล้วครับ ขวาอีกครั้งโอเค หายแล้ว ศพคนนี้ นี่หรือชื่อจิตภูมิศักดิ์ ผมชอบท่อนนี้ที่สุดเลยฮะ ท่อนที่อาจารย์จิตถูกยิงอะ ไม่ใช่ว่าผมชอบที่อาจารย์จิตถูกยิงนะ แต่ผม ดีใจนะว่าอย่างน้อย คนอย่างท่านนะครับ ไม่ตาย ตอนนี้ยังอยู่ เป็นเรื่องราวที่ยังโลดแล่นอยู่ในจิตใจของคนที่จิตสว่างนะ ทุกท่าน ในดินแดนมืด เขาตายเหมือนไร้ค่า แต่อยู่มาไม่นาน ให้คน ไทยถามอยากเรียน ชื่อจิตภูมิศักดิ์เป็นนักคิด นักเขียน ผมภาวนาให้ตัวเองหมดอายุขัยเร็วๆทุกวันเลยครับ เวลาผมนั่งสมาธิผมทำสมาธิ ผมเกลียดที่นี่ เกลียดมาก แกเห็นดำไหม เห็นดำไหม ดำมานี่เร็ว ดำมานี่ อันนี้ก่อน อ่ะเจอแล้วแมวสีดำ อ่ะขอบคุณประชาชน ขอบคุณประชาชน ที่ครับฟังคลิปจนจบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี